สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.กำลังศึกษาโครงการติดตามประเมิน Tracking การใช้พลังงานที่ลดได้จากมาตรการภาคขนส่งด้วยการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนระยะเวลา สิบสอง เดือนภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหามลพิษทางอากาศที่เกิดจากภาคขนส่งรวมทั้งปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการเพิ่มขึ้นของการเดินทางและการใช้พลังงานในภาคการขนส่ง การพัฒนาระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน Mass Rapid Transit หรือ เอ็ม อาร์ ที เป็นหลักการส่งเสริมการเปลี่ยนรูปแบบการเดินทาง Shift Mode จากระบบที่ใช้พลังงานสูงไปสู่ระบบที่ใช้พลังงานต่ำหรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีศักยภาพในการลดการใช้พลังงานและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change ในการศึกษาใช้หลักการ เอ เอส ไอ Approach Avoid Shift Improve ในการประเมินพลังงานที่ลดได้และใช้ระบบตรวจวัดรายงานและทวนสอบ Measurement Reporting and Verification หรือ เอ็ม อาร์ วี ในการติดตามประเมิน Tracking ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้จากการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนที่กำลังจะเปิดให้บริการ ทั้งนี้หากการศึกษาโครงการนี้มีข้อมูลฐาน Baseline Data และแนวทางในการประเมินติดตาม Tracking การใช้พลังงานที่ลดได้ที่ชัดเจนมากขึ้นรวมทั้งสามารถตรวจวัดรายงานและทวนสอบหรือ เอ็ม อาร์ วี การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ภาครัฐสามารถตัดสินใจหรือวางนโยบายเพิ่มการลดการใช้พลังงานและการลดก๊าซเรือนกระจกได้ตามเป้าหมายได้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายของการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศและการพัฒนาระบบขนส่งที่ยั่งยืนต่อไป